สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์รามพันธ์นะคะ วิสัญญีพยาบาลโรงพยาบาลชลบุรี วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำความสะอาดอุปกรณ์สายท่อช่วยหายใจค่ะ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดนะคะ เราจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันนะคะ ใส่หมวก เก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ ใส่แมส ปิดปากปิดจมูกค่ะ ใส่เสื้อกาวกันน้ำ ใส่ถุงมือสองข้างนะคะ อันดับสุดท้ายใส่แว่นตากันกระเด็นค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะทำความสะอาดกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิดีโอ laryngoscope นะคะ แล้วก็ blade ของ GlideScope ด้ามจับของวิดีโอ laryngoscope นะคะ เราจะทำความสะอาดด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะ เช็ด เช็ดด้ามจับให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นจะต้องผึ่งให้แห้งก่อนที่จะเก็บเข้ากล่องนะคะ ส่วนตัว blade ของวิดีโอ laryngoscope เราจะทำความสะอาดด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ เช็ดสารคัดหลั่งที่มากับผู้ป่วยนะคะ เช่นน้ำลาย เสมหะ เช็ดในห้องเสร็จแล้ว เราจะนำใส่ถุง ซิปล็อกนะคะ เบรกของ GlideScope เราก็จะทำเช่นเดียวกันนะคะ ใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เช็ดเสมหะของผู้ป่วยออกไปให้สะอาดในลำดับแรก แล้วก็นำใส่ถุงซิปล็อก หลังจากนั้นเราจะไปที่ห้องชำระล้างของวิสัญญีนะคะ ที่ห้องชำระล้างนะคะ เมื่อเรามาถึง เราจะนำเบสออกมาจากถุง ขั้นตอนต่อไปเราจะล้างด้วยสบู่นะคะ และน้ำสะอาดซ้ำอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นใช้ถุงมือ พันบริเวณข้อต่อของเบสในบริเวณข้อต่อตรงนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เวลาเราแช่น้ำยา ข้อต่อจะได้ไม่จุ่มลงไปน้ำยานะคะ น้ำยาที่เราจะใช้แช่ทำแช่เพื่อฆ่าเชื้อโรคจะเป็นน้ำยาไซเด็กนะคะ เราจะแช่เป็นเวลาอย่างน้อย สิบห้า นาทีค่ะ พอเราล้างด้วยน้ำสบู่เสร็จแล้วเราจะแช่ลงไปเลย ในลักษณะนี้ ห้ามให้บริเวณข้อต่อของเบสจุ่มลงไปในน้ำยานะคะ ป้องกันการชำรุดเสียหาย ส่วนเบสของ GlideScope จะมีจุกสีดำลักษณะนี้ติดมากับตัวเบสให้เราปิดจุกให้เรียบร้อย และนำลงไปแช่น้ำยาเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย สิบห้า นาที ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะนำเบสขึ้นมา ถอดที่เราสวมจุกไว้ หลังจากนั้นเราจะเป็นล้างด้วยน้ำสะอาดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำสะอาด น้ำธรรมดา น้ำสะอาดธรรมดา หลังจากนั้นจะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่งในระหว่างที่เช็ดเราก็ต้องเช็คดูคราบเสมหะของผู้ป่วย คราบน้ำลายของผู้ป่วยยังมีหลงเหลืออยู่หรือเปล่า เราต้องเตรียมผ้าแห้งไว้หนึ่งผืน ผ้าสะอาดแห้งหนึ่งผืนนะคะ เช็ดรอบสุดท้าย ผึ่งให้แห้งอีกรอบนะคะ แล้วนำเข้าไปเก็บที่กล่องให้เรียบร้อย ส่วนเบสของ GlideScope ก็ทำเช่นเดียวกันกับเบสของ video laryngoscope เหมือนกันนะคะ เช็ดให้แห้งทุกอย่าง ผึ่งให้แห้งให้เรียบร้อย และนำไปเก็บเข้ากล่อง เป็นอันเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้การนำเสนอและสาธิตการทำความสะอาดอุปกรณ์ใส่ท่อช่วยหายใจ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ